สวัสดีชาวกันเลยนะฟีฟ่าทุกท่านเลยครับอยู่กับผมเรื่องชื่อเกมเหมือนเดิมอะไรสงสัยว่าทำไมหรือ ถ่ายคลิปแบบนี้
ให้เราเพิ่ม
เอาทุกคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ถ่ายจากไหนครับพี่ถ่ายจากโทรศัพท์หรือ
ของเส้นได้แล้ว
ถ่ายจากผมครับบอกกันเลยครับ ถ่ายจากโทรศัพท์ครับ ตอนนี้ฝนใกล้จะตกนะครับ ก็ได้อยู่ดูบรรยากาศตอนก่อนที่ฝนจะตกนะครับไป นี่นะครับบรรยากาศ ก่อน ฝนจะตกนะครับ ฟ้านี่มืดมิดเลยนะครับ ซึ่ง จังหวะนี้ครับ พวกเราจะมาทำการอากาศแบบใกล้ฝนตกแบบนี้ก็ต้องมาหา มะม่วง กินกันนะครับ ทุกคน นี่ก็คือเพื่อนผมก็กำลังคอยกันครับ
โอ้ยยังไม่ถอย
มาดู ขุนหัวดอกันก่อนนะครับ นี่ครับโอ้นี่แกโคตรโหดเลยครับ ดูไม้เลยครับแม่งตีม่วงเลยครับ ลงมานี่
ไม่ ไปเลย
โอ้โห
พี่น้องเรา
ผ่าน ไปประมาณ1 นาทีแล้วนะครับป่านนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอาละครับ มาเดี๋ยวก็มาส่งดูบรรยากาศก่อนที่ฝนจะตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศก่อนฝนจะตกนะ โคตรดีนะครับ แบบ อยากนอนเล่นที่บ้านเลยอ่ะทุกคน
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอเคครับ จังหวะนี้ไหนครับ ไหนครับนี่ครับมะม่วงที่ได้มานะครับแป๊บนึงครับซูมหาอยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมะม่วง สดๆร้อนๆเลยนะครับ ใครที่อยากกินมะม่วงก็เราก็จะเอาไปแนะนำให้กับคนอินเดียนะครับ กลัวเลยคุณรู้เนี่ย เอาละครับ เรา ก็ขอคนละ1ไลค์ ถ้ายอดคลิปนี้ ถึงประมาณ 6,000 วิว ผมจะทำการ ทำคลิปลงอีกนะครับ คราวนี้ถ้าใครอยากให้ผมมาทำคลิปอะไร ฝากคอมเมนต์ ด้วยนะครับอยากให้ทำอะไร
โอ้ยเพื่อนเอา
อยากให้ขอยมะม่วงต่อ หรืออยากให้แบบมาเที่ยว โอเคไหม ถ้าแบบผมไปเที่ยวเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอแล้วแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ จังหวะนี้ก็ นะทุกคน บรรยากาศของผมเนี่ย
วิ่งเลยกูไม่เอาแล้ว
โอ้โห แล้วก็ <laughs> แล้วจังหวะนี้ครับนายขุนนะครับ จังหวะนี้นายขุน ได้ทำการปีนแล้วนะครับ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
ปีนต้นมะม่วงเลยนะครับ
ไอ้รถวิ่งง่ายนี่ วิ่งได้เจอแล้ว
เอาละครับ โอเคครับ
เอามา
หยุดก่อนแล้วครับหยุดก่อนเอาคนมานี่ดิเอาแล้วครับ
แล้ว เอาไม้มานี่ก่อนเอาไม้สั้นมานี่ก่อน
เอาแล้วครับลงมานี่ก่อน
ไอ้สั้นมันก่อน
เฮ้ยนี่มาเป็นตากล้องให้พี่หน่อย มาเป็นตากล้องเหรอ ไข่เจียวสายหมีนะครับมาเป็นตากล้องมา
โอ้ยมดกัดมันเร็ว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 
ตากล้องครับ เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
นี่
โอเคนะครับนี่มันเป็นแบบนี้ตุ่ม ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ เอาละครับ
นี่ครับบนอากาศครับ
โอ้ปีนมันอย่างยากนะครับ นี่แล้วกันพูดนัดเลยนะครับ
เจ๋งมากครับ
เอาละครับตากล้องครับทำงานของตัวเองครับผมเลิกแล้วครับ นี่ครับ
เอาเพื่อนเอาไม่ได้เยอะ
ทุกแล้ว ก็เรียบร้อยครับ งั้นก็ขอไปปิดคลิปแค่ เท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย วู้อย่าลืมกดแชร์กันด้วยล่ะ
เอาเท่านี้พอปะ ดูดิดูดิ
ทำไมมันถ่ายไม่ได้นะ
นั่นละถ่ายอ่ะ
นี่ปีกำลังจะนี่
ปิดเปิดปิดไหมอ่ะ
เฮ้ยออกไม่ได้
เปิดปิดไหมอ่ะ